สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อนางสาวสุปานีวัฒนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ ปีนี้อายุ18 ปีค่ะ
หลังจากออดิชั่นเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นน้อยลงค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ข้างในคือสั่นมากค่ะ
แสดงว่ามันก็จะต้องรู้สึกแบบ สั่นหนูก็เข้าใจค่ะเพราะหนูก็เคย
เป็น เป็น first meeting กับการที่มาออดิชั่นด้วยค่ะ ไม่เคยออกที่ไหนเลยที่นี่ที่แรก
แล้วกรรมการคนไหนน่ากลัวสุด
จริงๆไม่มีใครน่ากลัวเลยค่ะทุกคน ใจดีมาก
จริงเหรอทำไมพวกเรามองว่าพี่มิวสิกกับแม่
อาจจะมีขรึมๆบ้าง
เออ
อาจจะมีขรึม
ขรึมบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่ากรรมการจะเลือกเรา
ครึ่งๆแล้วกันค่ะเพราะมันมีคนที่เราเก่งกว่าเราเยอะ
แสดงว่ามีความมั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย
นิดนึง
โอเคค่ะยังไงก็สู้ๆนะคะ ขอให้ผ่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิดาคำประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตมาสัมภาษณ์นะคะหนูชื่อมิ้นนะคะ โอเคค่ะ หลังจากออดิชั่นเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้พอออดิชั่นเสร็จก็ลดความตื่นเต้นไปนิดนึงค่ะ
แล้วก็กรรมการคนไหนน่ากลัวสุด
พี่นิวค่ะ
พี่นิวเหรอคะ
พี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
พี่นิวค่ะพี่นิวโอเคค่ะก็ทุกคนก็คิดอย่างนั้นค่ะว่าน่ากลัวที่สุดค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่ากรรมการจะเลือกเรา
ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 60-70%ค่ะ เพราะว่าร้องเพลงผิดด้วย
อ๋อแต่ก็เก่งแล้วนะคะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ ขอให้ผ่านมาอยู่ครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
ชื่อนางสาวเข็มจิราไขงามค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าปานันนะคะ
ความรู้สึกหลังเสร็จเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
มีกรรมการคนไหนน่ากลัวไหมคะสำหรับตัวเราเอง
ก็มีบ้างนะคะ
แล้วคิดว่า เราคิดว่ากรรมการจะเลือกเราแบบ กี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าจะเลือกเรา
สัก60-70เลย
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะทุกคนเกินครึ่งเลยนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะถ้าค่ะจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุนภายุสนองนะคะ ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ
ความรู้สึกหลังออก จากห้องออดิชั่นเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็น ปลดปล่อยได้แล้วค่ะ เก็บ
แล้วคิดว่ากรรมการคนไหนน่ากลัวไหมคะใน
ไม่ค่ะ ก็เป็นกันเองมากค่ะ สบาย
คิดว่ากรรมการ เราคิดว่าตัวเองทำได้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ที่กรรมการจะเลือกเรา
คิดว่าน่าจะสักประมาณ 75%ค่ะ
เยอะมากนะคะทุกคนเยอะมากเลยค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แค่ถ่ายกันวันนี้
หลังจากออดิชั่นรู้สึกยังไงบ้างกรรมการรู้สึกว่าความรู้สึกค่ะ
ส่วนรูป พบคนว่างหนึ่งอัตรา
อะไร ต่อย
ต้องปิดประตูด้วยนะ
อ้าวใช่ไหม
ยังนะคะอันนี้จะเข้าห้องน้ำค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ได้นะ
อ่านจบ ไม่ต้องอ่านจบได้เลย สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญรัตน์ลีลาคงเจริญ ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ อายุ 15 ปี
โหหลังจากออดิชั่นนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกก็ตื่นเต้นนะคะ
กรรมการคนไหนที่น่ากลัวที่สุดคะ
พี่ผู้ชายที่นั่งตรงกลาง
พี่ผู้ชายที่นั่งตรงกลาง
ซีโอ
อ๋อ โอเคค่ะวิดีโอของเรานั่นเองโอเคโอเคมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่ากรรมการจะเลือกเรา
50-50 แล้วกันค่ะ
50% แปลว่าก็มันไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าจะเลือกหรือเปล่าแต่ว่าก็เก่งแล้วนะคะ50% ก็คือเก่งมากๆแล้วค่ะก็ขอให้ผ่านนะคะกำลังไปครอบครัวเดียวกันนะคะ
สัมภาษณ์หน่อยแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบหม่อนค่ะอายุ19 ปีค่ะ
จะถามว่า เอ้ยเสียงเบาจะถามว่าความรู้สึกหลังจากการออกจากห้องออดิชั่นเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกโล่งกว่าตอนก่อนที่จะเข้าห้องค่ะ รู้สึกดีค่ะ
แล้วคิดว่าใครในนั้นกรรมการในนั้นอ่ะมีใครโหดบ้างคะ
เอาจริงๆก็กรรมการน่ารักทุกท่านเลยนะคะ
ผู้ชายที่นั่งตรงกลาง
คือนั่งอยู่ฝั่งเดียวกัน
รู้สึกว่าแสดงเราไม่กดดันอย่างที่คิดอะค่ะ
เราคิดว่ากรรมการจะเลือกเราอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ความมั่นใจในการที่คิดว่ากรรมการจะเลือกเรา
อ๋อ ถ้าตอบให้ดูสวยนะคะก็100%ค่ะ
แล้วถ้าเอาความเป็นจริงนะคะ
<laughs> ความเป็นจริงก็สัก80แล้วกันค่ะ ค่ะค่ะ
คนนี้เยอะมากคนนี้เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยค่ะทุกคน แปลว่ามีความมั่นใจที่ดีมาก ใช่ขอให้ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
กล้องไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาเนติสุภลักษณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อชิชาค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ
หลังจากออดิชั่นมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ แล้วก็พี่กรรมการน่ารักมากเลยค่ะ
แล้วมีคนไหนน่ากลัวที่สุดไหมคะแบบสายตาอะไรอย่างงี้น่ากลัวไหม
อ๋อไม่มีค่ะ ทุกคนมองด้วยความเป็นมิตรค่ะ มิตรค่ะ
ที่มันตรงกลาง
จริงเหรอคะใช่พูดตรงๆได้นะ เป็นมิตรค่ะโอเคค่ะเป็นมิตรแล้ว มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะว่ากรรมการจะเลือกเรา
100%ค่ะ 100%ค่ะ
100% เลยใช่ไหม101%ด้วยมีความมั่นใจสูงมากค่ะเพราะหนูก็เป็น
101
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนาค่ะ อายุ23ค่ะ แก่แล้ว
โอเคค่ะหลังจากออดิชั่นเสร็จนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็จริงๆ ตอนแรกก็แทบไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ แบบว่าคือหัวโล่งมาก
อ๋อจริงค่ะแล้วเข้าไปตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> ก็นิดนึงค่ะ ก็แบบว่าเจอคนอยู่ข้างหน้าเขามาจ้องเราคนเดียวต้องตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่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 ตอนออดิชั่นหนูก็เป็นค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
แล้ว ครูคนไหนหมายถึงกรรมการคนไหนน่ากลัวสุดคะ
ไม่นะคะ ก็เหมือนกันหมดเลย
จริงเหรอคะทำไมเวลาแบบ
<laughs> ก็ขำทุกคนเลยอะไร
เวลาหนูอย่างเงี้ยเวลาหนูออดิชั่นจะมีคนที่น่ากลัวที่สุดแบบคนที่ออดิชั่นก่อนแรกๆอะค่ะก็จะกลัวหลายๆคนเลยค่ะ
อ๋ออาจจะแบบว่าพี่ทำหัวโล่งๆไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้ว อ๋อ แล้วพี่มั่นใจมากแค่ไหนคะว่ากรรมการจะเลือกเรา
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วค่ะว่าเขาจะถูกใจเราอะไรยังไงหรือว่าแบบคนอื่นที่เขาเด็กกว่าเราเขาน่าจะมีโอกาสอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่า
แม่
แต่ว่าแก่แล้วก็รับไปก็ดีนะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่มาสมัครก็สู้ๆนะคะขอให้ผ่านนะคะ
ได้ค่ะ สู้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เริ่ม
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลาดิสาพรศรีราชื่อเล่นชื่อสักวังค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ
ความรู้สึกหลังจากออกจากห้องอเป็นไงคะ
ก็ดีค่ะ ก็โล่งค่ะ เพราะว่าถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เข้าตาหรือว่าไม่ได้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ทำแล้ว
แล้วคิดว่ากรรมการคนไหนโหดที่สุดคะในห้องนั้น
หนูคิดว่าเขาพยายามหา อะไรในตัวหนูหรือว่าหาสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ก็เลย อาจจะมีหน้าเครียดๆบ้างแต่อาจจะใจดีก็ได้นะคะ
แล้วคิดว่ากรรมการจะรับเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม
ขึ้น
ตอนนี้หนูคิดว่า
ตั้งหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
จัดได้ใช่ไหม นี่พูดอะไรนะ
เอาใหม่
ใหม่นะคะ ขอแนะนำตัวเลย
ค่ะชื่อลลิสาปองศรีราค่ะอายุ21 ปีค่ะชื่อเล่นชื่อสปัง
โอ้เอาใหม่ อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อลลิสาปองศรีดาชื่อเล่นชื่อสปังค่ะอายุ21 ปีค่ะ
ความรู้สึกหลังจากออกจากห้องออดิชั่นเป็นไงบ้างคะ
ก็โล่งค่ะทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
แล้วคิดว่าในห้องอนั้น ใครเป็นกรรมการที่โหดที่สุด
อื
คิดว่าเป็นใคร
ม คิดว่าใช่ไหมคะ ก็มีสี่ท่านใช่ไหมคะ ก็อาจจะหน้าตึงนิดนึงเพราะว่าอาจจะเครียดๆกับอะไรอยู่แต่ว่าคิดว่าเบื้องหลังอาจจะใจดีก็ได้ค่ะ
แล้ว คิดว่าเราทำดีแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืมทำดีที่สุดในห้องตอนนั้นแล้วค่ะก็ประมาณ60%ค่ะแต่ว่าที่เหลือก็ปล่อยให้ความตื่นเต้นที่มันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยค่ะก็ปล่อยมันไปค่ะ
มันคือเรื่องปกตินะคะทุกคนออดิชั่นทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ก็เป็นค่ะโอเคขอบคุณนะคะที่มาออดิชั่น
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้มาดูบรรยากาศกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหลายๆคนทั้งสวยๆทั้งน่ารักทั้งนั้นเลยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะเลือกใครกัน ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ พี่จะให้พูดอะไร ดูวิ่งเลย
มิ้นเตะซีโอหน่อยเร็วเตะมาหน่อย
เดี๋ยว มึงโดนมันตบไปสองรอบ
อะไรนะ
โดนมันตบไปสองรอบ
โอ้พี่มิวตบซีโอทำไมอ่ะทำไมไม่เตะมันเลย
โอ้โห